สวัสดีครับ สำเนียงสุโขทัยภาษาถิ่นของคนกงไกรลาศ คลิปนี้เราพาไปชมวิธีการปลูกตะไคร้ตัดใบขายกันครับ เป็นการทำเพื่อการค้าใช้เฉพาะใบขาย เราไปชมกันว่าเขามีวิธีการทำที่ยุ่งยากไหม ลักษณะของตะไคร้เป็นแบบไหนในการที่จะมาผลิตเพื่อตัดใบขาย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนั้น วันนี้มีโอกาสพาไปชม ไปชมกันครับ หลังจากเราเตรียมพื้นที่ได้แล้ว เราก็มาเตรียมต้นพันธุ์กันครับ เนี่ยต้นพันธุ์ที่เราใช้ก็จะเป็นพันธุ์เกษตรเขียวหรือเกษตรขาวก็ได้ครับ แต่ที่เห็นนี่เป็นเกษตรขาวนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าพันธุ์ตะไคร้หยวกเนาะตะไคร้หยวกเป็นตะไคร้แกงนี่แหละครับ ตะไคร้แกงก็เป็นตะไคร้ที่ว่าให้ผลผลิตดีครับ ทั้งในการ ผลิตต้นขายและผลิตใบขายครับ ต้นเขาจะยาวและใหญ่มากครับ อยู่ที่ความยาวอยู่ที่ประมาณ 50 เซนเป็นอย่างต่ำเลย ตะไคร้สองพันนี้นี่ได้ผลผลิตดีครับ ทั้งในด้านใบและด้านต้นเนาะ เห็นไหมครับ ต้นพันธุ์เราสวยมากครับนี่ครับ โคนต้นเราก็ไม่ปล่อยให้ยาวเกินนะครับ ถ้าตรงไหนยาวเกินเราก็บิออกนี่หักเลยครับ หักแบบนี้ครับ แล้วก็วัดประมาณคืบหนึ่งเนาะคืบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 25 เซนนะครับ ก็โดยประมาณเนาะ25 เซนประมาณนั้นแหละครับ แล้วเราก็ทำการตัดให้ขาดเลยชับชับชับอึดอึดนี่เป็นไง <laughs> ได้แล้วครับแบบนี้ครับ มีดไม่ค่อยคม นี่ครับ เวลาเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ครับ นี่คือต้นพันธุ์ตะไคร้นะครับ ที่พร้อมจะเอาไปปลูกลงแปลงเนาะเดี๋ยวเราไปชมแปลงปลูกกันต่อครับ ไปชมแปลงปลูกกันครับ นี่ครับแปลงปลูกของเราเป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณสัก 7-8 ไร่แล้วครับ ตรงนี้เนาะพื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นระบบน้ำพุ่ง ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นให้น้ำโดยสปริงเกอร์ แต่ชุดนี้เราพามาดู ระบบน้ำพุ่งก่อนครับ ซึ่งเราจะปักหลักไว้เนาะเป็นแถวเป็นแนวเลยเห็นไหมครับ เวลาปลูกครับ เราจะขึงเชือกหัวแปลงท้ายแปลง ส่วนแปลงนี้ก็เป็นแปลงใหม่ครับ แปลงใหม่ที่เราเตรียมพร้อมจะปลูกแปลงถัดไปครับ ระบบน้ำพุ่งของเราเป็นไงครับ สวยงามไหมครับ พุ่งปี๊ดเลย <laughs> โอ้ยเปียกหมดเลยครับเดี๋ยวพามาดูตะไคร้นี่ในตะกร้าเป็นไงพร้อมที่จะเอาลงแปลงไปข้างกลางครับ เราต้องเตรียมไว้รอเนาะเพื่อที่เราจะได้เอาไปทีละมักๆเราจะได้ไม่ต้องเดินมาเอาบ่อยๆครับถ้าหอบไปทีละกำนี่ลำบากครับ อย่างว่าแหละครับ ช่วงที่ปลูกนี่ก็ต้องก้มๆเงยๆปวดหลังน้อยครับ ตัวเปียกตัวชื้นตูดแฉะ <laughs> โอ้ไม่ว่ากันอย่างเงี้ยครับเนาะเราไหนๆก็เราก็เลือกมาทำเกษตรแล้วครับ เห็นไหมครับ เราปลูกทีละต้นนะครับ หรือจิ้มลงไปเลยทีละต้นครับ ห่างกันอยู่ที่ประมาณ ระหว่างต้นอยู่ที่30เซนครับแล้วก็ระหว่างแถวนี่เราจะห่างกัน80เซนครับ โดยประมาณเนาะ เนี่ยครับแปลงตะไคร้ของเรา ที่ต้องปลูกโดยระยะห่างแบบนี้เนาะต้องบอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราใช้รถเกี่ยวครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลายังไง ก็จะทำเกี่ยวกับรถเกี่ยวให้ชมกันครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดเนาะ ว่าเราจะเอา สาระดีๆมานำเสนอ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับท่านที่ติดตามรับชมเนาะ มีข้อสงสัยติชมใดๆก็คอมเมนต์ ทักทายกันได้นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะ <laughs> สวัสดีครับ